โอเค เปิดคลิปใหม่แล้วสวัสดีครับทุกคน ใช่นะครับ เอ่อ ผมแค่ ช่วงนี้ผมกำลังบอกว่า ผมฉันมีความฝันและฉันจะทำให้ได้ใช่ไหม ใช่ ผมก็เลยบอกว่า เออ ฉัน ฉันจะต้อง ฉันจะต้องทำเพลงให้ได้เลย ใช่ แต่สุดท้ายถามว่าจะเอาลงในช่องนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ เพราะว่าเราไม่อยากจับฉ่าย แต่เราก็เอาไปลงที่อื่น แม่งก็จะไม่มีใครสนใจอยู่ดี เอาลงที่นี่ก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดีนั่นแหละ อ่า เชี่ย สุดท้ายกูก็ทำอะไรเพื่อให้มีใครสนใจสินะ ใช่ นั่นเป็นสิ่งที่ดี อืม งั้นถ้าเรา ถ้าเราลงไป ก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดี อ่า ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ใช่ เป็นสิ่งที่ดี เพราะสุดท้ายยังไงแม่งก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดี ใช่ เพราะยังไงสุดท้ายไอ้เหี้ย มึงก็แค่ทำอันนี้ แล้วมึงก็ไปทำอย่างอื่นต่อ ใช่ ใช่ นั่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ งั้นเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปด เดี๋ยววันที่ยี่สิบ อาจจะเป็นวันเกิดผม ผมตั้งใจว่าผมจะปล่อยเพลงวันเกิดผม แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะปล่อยที่ไหน งั้นเดี๋ยวกูก็มาปล่อยที่นี่แล้วกันไอ้เหี้ย ใช่ แต่กว่าคลิปนี้จะลงกูเชื่อว่าเลยวันที่ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะเอาคลิปนี้ไปลงเป็นคลิปแรก เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าคลิปนี้ลงเป็นคลิปแรกจากในเซตทั้งหมดนี่นะ ผมบอกว่า เอ่อ สวัสดีครับทุกคน ใช่นะ เอ่อ ผม ผมอัดคลิปนี้ไว้เมื่อวันที่ วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่แปด พฤศจิกายน ประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมง ผมได้อัดคลิปไปแล้วประมาณ ยี่สิบ คลิป เพราะว่าผมพูดรัวๆ แล้วผมก็พูดถึงนามธรรมและการมีชีวิตทั้งหมดเลย ใช่ กูกลายเป็นร่างเป็นไลฟ์โค้ช เดี๋ยวทุกคนก็รอดูแล้วกัน ใช่ อ่า หนึ่ง สอง คือผมกำลังจะไปเคลียร์ขยะต่อ สาม คือผมไม่รู้ว่าเมมเต็มหรือเปล่า สี่ คือ ใช่ สี่ คือที่ตัด อ่า เอาคลิปนี้ลงก่อน เพราะว่าอย่างนั้นแหละ ใช่ ห้า คือคลิปนี้น่าจะเกินประมาณสามนาทีแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลง TikTok ไม่ได้ เดี๋ยวมาลงที่อื่นไม่ได้ ไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้น อ่า กูควรหยุดพูด แล้วกูก็ บ๊ายบายครับทุกคน งั้นก็อวยพรอีกรอบว่า เอ่อ เปลี่ยน อ่า ขอให้มีวันที่ดี มีความสุขมากๆ Have a nice day Have a nice life ขอให้ชีวิตที่เหี้ยผ่านไปเร็วๆ ขอให้ชีวิตที่เป็นกะหรี่ผ่านไปเร็วๆ ขอให้ชีวิตที่ดี และชีวิตที่เหี้ยที่มันให้เรา แล้วก็ทำให้มึงอยากมีชีวิต เพราะว่ามึงได้ความสุข แต่สุดท้ายมึงก็ได้ความทุกข์อยู่ดีจากการใช้ชีวิต ขอให้คนมีความสุข ใช่ เอาอะไรดีอีกดี เออนะ ไอ้เหี้ย ใช้ชีวิตไปเถอะ ขอให้ ขอให้สู้ๆ มีความสุข ขอให้รู้สึกอุ่นๆ ไอ้เหี้ย แค่นั้นแหละ ขอให้รู้สึก ขอให้ ขอให้งานสำเร็จรวดเร็ว ขอให้ ขอให้สิ่งที่แย่ผ่านไป ขอให้สิ่งที่ดีเข้ามา และขอให้ ขอให้มึงใช้ชีวิตที่เป็นกะหรี่ที่สวย แต่ก็เหี้ย ได้ดี ใช่ ขอให้คลิปนี้โดนแบนไอ้เหี้ย ใช่ เออ สุดยอดไปเลย กู๊ดบายครับทุกคน